โอเค เออ เมื่อกี้ โปรแกรมอัดแม่งไม่อัดให้กูเฉยเลย โอเคนะครับ ก็ได้เล่นไปนิดเดียวแล้วนะครับ เกม Stardew Valley นะครับ โอเค เราจะไปเพิ่มน้ำที่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย งอ เพื่อ ไป ถือมือเปล่าไป เราจะไปข้างบนกัน ไอ้เหี้ยเพลงดังชิบหายเลย setting ได้ไหมวะ setting ตรงไหนเนี่ย นี่ไง setting เอ่อ setting ไม่เป็นอะ ไอ้เหี้ยเสียงดังชิบหายเลย ช่างมันก็กันนะ ลองขึ้นไปข้างบนดูนะ มือเปล่าดิดอก ไอ้สัส เลขเก้าเลขเก้าไม่เป็นเหรอ ทำไมกูติดมันกด ไอ้นี้เนี่ย เที่ยงแล้วบอกว่า เร็วจุงเบย เงะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรวะ quest อะ ขี้เกียจทำ โคตรอินดี้เหี้ยกลับก่อน เรา เราไม่มีดาบ เออ นี่คือหน้าของผมนะ ผมมันออกเขียวๆอะคุณต้องการผมเหลือง ต้องการผมเหลืองปิดตา ต้องการผมเหลืองนี่มันไม่ยุติธรรม เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีถ้ำว่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปนะ ผมจะ ถางหญ้าตรงนี้ไปก่อน มีถ้ำอะไรเนี่ย กูกลัว กูไม่กล้าเข้า แล้วตรงนี้อะไรนะ นิวรูน กูพังแม่งเลย ไปเดี๋ยว เอ๊ะ เออ แล้ว แล้วเราจะมีสัตว์เลี้ยงยังไงวะ กูงง เดี๋ยว งงว่ะ เก็บของไปก่อนนะครับ อย่าลืมโปรแกรมอัดได้แค่สิบนาที เนื่องจากผมใช้ Bandicam ไม่มีตังค์ซื้อนะจ๊ะ อืม ไม่ถนัดเลยวะ กูจะตาย เอ้ย บ้าแล้วกู แล้วมันจะเติมน้ำไงอ่ะ มันเติมน้ำได้ไงอ่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ้าว เอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ แมป กด E เหมือนไหมครับ เราจะสร้างรั้ว เอามาทีเดียวไม่ได้อะ แล้วรั้วมันใช้กี่อันเนี่ย มัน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 ใช้ไง ไอ้เหี้ย สร้างมาใช้ไม่เป็นอีกอันนี้ไง อี แค่นี้ แค่นี้ ทิ้งแม่งเลยเหี้ย โอเค แล้วมันใช้ไงวะ แล้วทำไมใช้ตรงนี้ไม่ได้วะ กูงง ทางนี้ ไปไหน กูงงไอชิบหอย นี่อะไร บัสสต็อปขึ้นบนพิกแลนทางไปทางนี้ จะไปแอปเท้าเท้าอะไรนะ อ่า ทางนี้ข้างบนมีอะไร ข้างบนไปทางเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือเมล็ดอะไรสักอย่างใช่ไหม พอกินเนนาจิลบสอง แล้วแม่งอันเท่าหัวกูเลย แม่งอันเท่าหัวกูเลย ใช้ลองใช้ด้วย เขาบอกเอเนจีลบสองอะ แมวเดี๋ยว ฮัลโหลโอ้ย สี่โมงแล้ว ยังไม่ทันได้ทำเชี่ยอะไรสักอย่างเลยเนี่ยแม่งสี่โมงแล้วเหรอ ต้องกลับบ้าน Energy ลดสองจริงปะ แดกแม่งไงยำไอ้เหี้ยลบจริงวะ เฮ้ยไปดีกว่า แม่งลบจริง อืม แล้วเราจะไปเติมน้ำตรงไหนเนี่ย ผมเล่นเล่นไม่คล่องนะ หินหิน หินใหญ่หินหิน เฮ้ยขุดไม้ไม่ได้ด้วยเหรอวะเหมือนไมค์ครับแม่งขุดได้ทุกอย่างอะ อันนี้ขุดได้ไหม ได้ได้ เย็ดเป็ด อ่ะ มันไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่นั่นเพราะอะ มันมันมันกากเกินอะ ไม่แข็งแรงพอ ฮะอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรขึ้นมา อยู่ซัตติ้งอะไรอะ หกโมงเย็นละ เมื่อกี้อะไรโดดจอมๆขึ้นมาวะ ฮ่า เราเราเราจะทางหญ้าภารกิจวันนี้ก็ทางหญ้าทางหญ้า อะไรปลิวไปนู่นเมื่อกี้ ไม่มี หกโมงห้าสิบแล้วจ้า เย่เย่เย่ ทำลายบ้านตัวเอง แล้ว แล้วมันเติมน้ำไงวะ เราจะไปนอนกันนะ ซึ่งเตียงนี่คือ หลับ หลับใช่ไหมหกโมงเย็น หลับอีก เงืบ เฮ้ยหกโมงเช้าดิ ไอ้เหี้ยใครทักเฟซบุ๊กหาอะไรมาวะ แล้วดู โอ้โห motherfucker มันเป็นเช้าของอีกวันเลยอ้าวฝนตกด้วย เฮ้ยมีอีเมลส่งมา อีเมลพ่อ Hello there Just got back from a fishing trip. You should come down the beach sometime. บีชตรงไหนวะ ฮะ นี่อ่ะ ชายหาดพ่อตรงนี้ ไอหาแล้วไปรดน้ำใส่ชายหาดอีก เฮ้ยหรือว่าเป็นการเติมวะ นี่นี่ นี่รดน้ำรดน้ำรดน้ำไป รดหาพ่ออ่ะฝนก็มีครับ แล้วพอมาเติมตรงนี้เออมันเติมได้ครับ หรือว่าเก็บได้เลยวะเก็บได้ยังยัง ยังครับยัง ไป ตรงนี้รูอะไรวะ เอ้ย หาเข้าเฉียงก็ไม่ได้ เออ โคตรพีค เราเราเราจะดูหนังนะ เราจะดูหนัง หลับค่ะ ค่ะพ่อเลย ขอไปในคำหยาบด้วยนะคะ ถุย อีห่า เออ เปิดทีวีได้ไหมเปิดทีวี เปิดทีวี เปิดทีวี โอ้ว่ารายงานสภาพอากาศวันนี้นะครับ วันนี้จะมาแสงจำจะทุย เฮ้ย ว้าว รดน้ำตื่นเช้ามา รดน้ำ สุขใจสบายใจจัง รดกี่ครั้งก็ยังไม่โต เฮ้มันใช้เวลาเว้ยไอ้นม เออ เฮ้ย ทำไมรถไม่ได้วะ เอ้า เออรถได้แล้ว แต่มันอยู่ไกลอย่างนี้ แต่ตรงนี้ไม่ถึง ดูนะ ดูนะ ปึ๊บแม่งยืนตรง ตรงนี้ เอา อีห่า ขอไปเจนคำหยาบค่ะ ทุย